เคลอาหารทะเลเมื่อวานอะอยู่ไหนอะ
อาหารทะเลอะไร
ก็เมื่อวานที่ไปทะเลเองแวะซื้ออะอยู่ไหน
ได้เลย เดี๋ยวจัดให้เมื่อวานไปพัทยามานะครับผม นี่ ว้าว นี่คืออาหารทะเลนะฮะ อันนี้เป็นหอย หอยแมลงภู่ นี่ครับผม หอยแครง นี่ฮะกุ้ง ปูม้าไข่ครับผมนี่ ปูม้าไข่นะฮะ เขาบอกว่าไข่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่จริงหรือไม่ ล้างครับผมนี่ แล้วก็ฉีดตามพวกซอกซอกซอยของปู ไปครับผม ใส่ไปครับผมกุ้งกับปูใส่ไปชั้นแรกนะครับ โรย ใบมะกรูด เพื่อความหอมนะครับผม อ่ะ ชั้นที่สอง เฮ้ย ทำทำไม เออชั้นที่สองนะครับ หอยแครงหอยแมงภู่ใส่ไป กรูดด้วยเพื่อความหอม เหมือนเดิมปิดฝาครับผม ตามที่ซีฟู้ดครับผมใส่พริกลงไป กระเทียมครับ ตำ น้ำปลาครับ มะนาวครับ น้ำตาลครับ ผงนัวครับ ผลครับผม เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม
โอ้โห
โอ้โหมามามาดูมาดูใกล้ๆครับ
สองซึ้งเลย
โอ้โหนี่ เฮ้ยนี่หอย อือ เฮ้ยแม่กินอะไรน่ะ
กินหอยแมงภู่โอ้โหเยอะแยะเลยคิว
ไหนเล่าให้เขาดูด้วยดิโอ้โห กินจะมาแอบได้ไงเราของดีๆ
ตัวใหญ่
เออ
มาก
อืม
อืม
นี่
โอ
กุ้ง้ตัวเบิ่มเลยนะครับผมโอ้โห
ย
โอ้โหไม่ได้แกงไงเลยอะ อือ
อืมน้ำจิ้มแซ่บ
โอ้
มาก
ดู ไข่ดิเฮ้ย ไข่จริงๆเขาเลือกไข่มาให้จริงๆฮะ ดูฮะ นี่ฮะไม่หลอกไม่ลวงนะครับอันนี้ซื้ออยู่ที่ อ่าอะไรนะแม่อ่างศิลา นี่ฮะ
อืม
หมากับฟ้ากับฝนเลยนะครับวันนี้นี่อันนี้ไข่นะฮะนี่ไข่ไข่แกดูใกล้อ่ะ เดี๋ยวเราจะน้ำจิ้มราดเข้าไป มา น้ำจิ้มราดเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ
บอกแล้วมามาไม่ได้เอาของทะเลมาอย่างเดียวเทียว
ขอบฝนมาด้วย
เออ
คุยออกมากัน นี่ฮะ อือหือ อืมอืม อืม มันมาก อืม อืม เป็นไง
อร่อยแซ่บ
เดี๋ยวผมจะแกะเนื้อปูให้ดูนะฮะ ว่า โอ้โห ไข่คาอยู่ข้างในเลยฮะนี่ เดี๋ยวเราแกะนมออกหน่อย นี่ฮะ สดๆนะครับผม จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปอย่างนี้เลย เอาลุย อืม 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 ทั้งไข่ทั้งเนื้อ แม่ แม่กินแหละ
กินกุ้ง
เอาเลย
อื้อหือ
อืม นี่ฮะเนื้อในกล้ามฮะอือหือ อืมแม่ เอาจริงๆแค่สองคนไง
หมดเลย
ให้เขามั่งนะ
ให้เขามั่ง
ไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
กินไม่หมดแล้ว